สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้พบกันหลายวัน ไม่ได้ถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆได้ชม อยู่พักหนึ่ง เนื่องจากงานค่อนข้างยุ่งครับ แต่คันนี้ ไม่ถ่ายไม่ได้แล้ว เพราะว่า จะต้อง ถ่ายไว้เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าหน่อย คันนี้ครับเจ้าของรถ คือ น้องหมูกับน้องสินะครับ เดินทางมาไกลครับจากประจวบเลยครับ ได้ใจพวกเรากันไปเต็มๆเลย จริงๆแล้วการทำรถกับพวกเรา ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องจอดรถทิ้งไว้นะครับ ก็แค่มาแล้ว ทำตามขั้นตอนต่างๆแล้วก็รถกลับไป ซึ่งลูกค้า ก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆแต่ก็ happy และยินดีที่จะมา ครั้งแรก ก็คือ คันนี้ลูกค้ามา3ครั้งแต่จริงๆครั้งแรกไม่จำเป็นต้องมาก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นแค่การมัดจำ ตัวชิ้นงานก่อนที่จะ fitting แต่ลูกค้าบอกไม่เป็นไรอยากมาเที่ยวชมร้านพี่ก่อนก็โอเค ไม่ได้ลำบากอะไรก็มาเที่ยวเล่นกันได้ครับ พอมาแล้วก็ได้เห็นนู่นนี่นั่น น้องเขาก็ เตลิดเลือกแบบกันไป จัดเต็มไปชุดใหญ่ รอบคันเลย ก็เดี๋ยวจะพาชมให้ดูนะครับว่าทำอะไรไปบ้าง ส่วน หลังจากมัดจำแล้ว ขั้นตอนของเราต่อไปอีกขั้นตอนหนึ่งก็คืออีกสักประมาณ1อาทิตย์เราก็จะนัดให้ลูกค้า เอารถมาจอดมาเทียบ fitting ชิ้นงานดิบให้เข้ากับตัวรถก่อน เวลาเราทำงานกันเราจะทำให้แบบ ความเข้ารูปสวยๆเนียบๆให้ไม่ต่างกับรถป้ายแดงเลยเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้จะสำคัญ ในรอบที่2เนี่ยนะเรื่องการจำเทียบตัวรถตรงนี้ น้องเขาก็มาอีก อย่าง ด้วยความสะดวกและก็รวดเร็ว พอเราจำ fitting เสร็จแล้วก็เนี่ยครับรอบนี้คือทิ้งห่างไปประมาณสัก2อาทิตย์พอเราทำสีเสร็จก็ นัดน้องเขาอีกทีหนึ่ง น้องเขาก็มาตามนัดหมายแล้วก็มาได้ตรงเวลาด้วย ก็ทำให้เราทำงานได้สะดวก แล้วก็ จัดชุดสวยๆไปได้รอบคันตามนี้ แบบที่น้องเขาเลือกนะครับก็จะเป็นชุดกันชนหน้า G10 สไตล์ แล้วก็ข้างกับกันชนท้ายเป็นของตัว Job Design นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมแถมสปอยเลอร์หลัง ducktail ตูดเป็ดไปอีก1ชิ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวพาชมกันนะครับ ตัวเซตของกันชนหน้านะครับก็จะมีคิ้วไฟหน้า นะครับกระจังในตัว แล้วก็มีดิฟใต้กันชนล่าง แล้วก็ไฟ daylight ตัว ตะแกรงที่ใส่ในกันชนหน้า เราจะ ใส่เป็นพลาสติกตาใหญ่ให้นะครับสำหรับรถรุ่น นี้เพื่อให้มันดูมีมิติตัดกับ แสง ดูสวยดูคล้ายๆรังผึ้ง ที่สวยงาม ตัวไฟหน้านะครับก็ใช้เป็นแบบ G10 สไตล์ ก็ดูเข้ากันสวยและลงตัว กับตัวชุดกันชนหน้า กันชนหน้าจะตัด two-tone นะครับเป็นสีดำเงา นะครับเพราะว่ารถสีนี้ ต้อง two-tone ดำเงาครับถึงจะขึ้นตาถ้าเกิดตัดเป็นสีบรอนซ์เงินหรืออะไรก็เคยตัดแล้วก็ดูไม่สวยนี่ มันจะดูไม่ค่อยเด่น ด้านข้าง ก็เป็นของ Job Design นะครับแล้วก็มีตัดสี ลิงก์กันไปรอบคัน อันนี้โลโก้สำนักเรานะครับเจอที่ไหนก็ ทักทายกันได้ ก็เหมือนเป็นเพื่อนกันไปนะครับ ไฟท้ายครับลูกค้าเลือกเป็นแบบสโมกหรือว่าลมดำนะครับ อันนี้ก็ ธีมจะเป็นตัดดำครับ เน้นสีรถแล้วก็สีดำเงาเทาๆหน่อยอะไรประมาณนี้ มุมนี้สวยจริง ตัวกันชนท้ายก็จะมี ครีบตัดลมเป็นแบบ diffuser แล้วก็นี่คือตูดเป็ดตัวเวอร์ชัน2ที่ลูกค้าเลือก ใส่เสริมเติมเข้าไป จริงๆลูกค้าเนี่ยหลายๆคนน่ะตาถึงกว่า พ่อค้าเองนะครับ รู้จักเลือกนู่นนี่นั่นบางทีเราฟังดูก็เหมือนมันแปลกๆแต่พอติดตั้งมาแล้วก็ดูสวย ดูอย่าง ตูดเป็ดนะครับ ตัว V2 ก็จะเป็น มีเงี้ยงขยักตรงกลาง นะครับ ดูมีลูกเล่นเหมือนตัวรถรุ่นใหม่ๆ ที่กันชนท้ายก็มีไฟทับทิม 3 จุดนะครับเป็น LED เป็นไฟหรี่และเบรก ดูสวยดูเป็นรถคันใหม่ไปเลยครับ ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจอยากแต่งรถ อยากเปลี่ยนโฉมรถคันเดิมนะครับ ให้กลับมาดูสวยดูน่าใช้ อีกครั้งก็ทักหาพวกเราได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะมี Line แอดนะครับ @ninto นะครับ มีตัวแอดข้างหน้าก่อนนะ แล้วก็ NINTO แล้วก็ Facebook นะครับ Ninto Trust Shop ชุดแต่งรถยนต์ที่ตรงใจคุณ หรือถ้าใครต้องการทราบเร่งด่วนก็โทรได้นะครับ 0897457744 นะครับ เรียกหาพี่ต้นได้นะครับ สอบถามได้คุยเล่นได้ตลอดนะครับ โอเคครับ ไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องหมูกับน้องสี่อีกครั้งนะครับ ที่เอา G8 ลำนี้มาให้เราพลิกโฉมให้นะครับ ฝากกลับไปโลดแล่นที่ประจวบด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ